สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินเที่ยวสไตล์บีบอยครับ วันนี้ก็ จะพาไปเที่ยวแวะชม แวะดื่มแวะพักที่ เขาเหลียงซานกันครับ ตั้งอยู่บริเวณเขาค้อ เพชรบูรณ์ครับ อุทยานครับ เป็นที่พักจอดรถพักกินพักดื่มครับ บรรยากาศสวยงามครับ ก็ บรรยากาศก็เหมือนประเทศจีนนะครับ เขาเหลียงซานครับ ข้างบนก็จะเป็นเขา บรรยากาศสวยงามมากเลยครับ ชมบรรยากาศกันเลยครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ถ่ายบรรยากาศขึ้นไปรอบๆครับ ก็จะมีหุ่นรูปปั้นนักรบครับ สวยงามมากเลยครับ เหมือน ของจีนโบราณครับ ข้างบนก็จะมีเขาครับ ประดับไปด้วย สีสัน ประตู ซุ้มประตูครับ ซุ้มประตูเมืองจีนนะครับ หลังคาทรงกระเบื้องเมืองจีน มีโคมไฟ มีหญ้าเทียมด้วยครับ ประดับสวยงาม ไว้สำหรับแวะถ่ายรูปชิลๆ ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ครับ นี่ครับ มีดอกไม้น่าจะเป็นดอกซากุระครับ นี่ครับโคมไฟ มีหญ้าเทียมปูไว้ ให้เดินสบายๆครับ บรรยากาศโดยรอบก็ เหมาะมากเลยครับสำหรับมานั่งกินนั่งดื่มชิลๆครับ สำหรับการ เหนื่อยจากการเดินทางก็แวะมา พักดื่ม นั่งชิลๆกันได้ครับ ที่เขาค้อครับ ครับข้างบนก็ป้ายสวยงามครับ จำลองเป็นภูเขาครับ ข้างบนสูงใหญ่ครับ มองขึ้นไปก็สวยงามครับวิว การตาครับ นี่ครับแกะสลักป้ายอย่างสวยงามเลยครับ ใครผ่านมาก็เชิญมาแวะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บไว้ได้เลยครับ ข้างในก็ ร้านก็จะมี เครื่องดื่มอาหารไว้บริการด้วยครับสำหรับ ลูกค้าครับ นี่ครับ ข้างนอกก็เป็น ซุ้มประตูสวยงามครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆ มีต้นไม้ประดับสวยงามเลยครับ มีต้นสนมี หลังคา ซุ้มประตูสวยงามครับ แวะกินแวะดื่มได้สบายๆเลยครับ ประดับได้สวยงามต้นสน ครับ สบายหูสบายตาครับ นั่งพักผ่อน จิบชาไปด้วย กินอาหารว่างไปด้วยครับ เชิญแวะมาชมได้เลยครับ อยู่อุทยานเขาค้อครับ นี่ครับภูเขาครับ อาจจะเป็น บรรยากาศอาจจะแล้งสักหน่อยครับ ต้นไม้เลยไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ ต้องมาประมาณ หน้าหนาวครับ ปลายเดือนตุลานะครับ บรรยากาศกำลังดีครับ ต้นไม้เขียวขจีอันนี้ก็เริ่มมี เหลืองมี เขียวบ้างครับเป็นจุดๆครับ ที่เขียวสวยก็มีครับ นี่ครับซุ้มสำหรับนั่งเล่นครับ ก็คล้ายๆจะเป็นที่ชมวิวครับจุดชมวิว นั่งดื่มจิบชาเล่นๆครับ นี่ครับ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายครับ แวะเชิญ แวะมานั่งพักผ่อนได้เลยครับ นี่ครับ ผ่านไปผ่านมาหลายรอบก็ไม่เคยได้แวะสักทีครับ ครั้งนี้ก็เลยตั้งใจแวะมาดูครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมคลิปวิดีโอจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ